สวัสดีครับ เลข วิ่งนะครับ เลขจับคู่แน่นๆนะครับสำหรับ หวยลอตเตอรี่นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สำหรับวันนี้ก็ งวดนี้ ก็มีเลขวิ่ง เจ็ด เก้า หก นะครับ ครับหวยทำตามสูตร พอเป็นแนวทางนะครับ ก็เต็มสูตรนะครับ เลขจับคู่งวดวันที่ สิบหก นะครับ กันยายนนะครับบนล่าง ดูแล้วก็ชอบคู่ไหนก็ค่อยเอานะครับไม่ชอบก็ดูมันผ่านไปก่อนนะครับ แนวทางลอตเตอรี่ สำหรับ หวยลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านโชคดีก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับโชคดี